ลงครับ เพชรศักดิ์ชัย สอดำรงฤทธิ์ครับ ครับ อ่ะแดงเขามี 2,000 ครับ แดงมี 2,000 ครับ ทุนการศึกษามีไหมครับ แดงมีทุนการศึกษา 2,000 ครับมีไหมครับ ปิดตาไหว้ครูครับ นักมวยก็เอาแบบย่อๆก็ได้นะครับไหว้ครูครับ ไม่ต้องเผลอเต็ม ถ้าเต็มเดี๋ยวก็ มาอีกแล้ว ครับ มีไหมฮะ 2,000 โอเคไม่มีครับ ตากพิจิตรครับเอาละ จังหวัดตากแดงครับ พิจิตรน้ำเงิน วันนี้ครับมาดูครับ ยกแรกครับ ดูครับปาดหัวตัวเท่ากันแล้ว เอาชั้งใส่กันครับ ยกแรกเป็นการโยนหินถามทางครับ แดงตากน้ำเงินพิจิตร ทีมมวยด้วยกันทั้งคู่แหละพระเจ้าตากก็ถือว่า ชื่นชอบมวยครับ พระเจ้าเสือพิจิตรก็ชื่นชอบมวย พระเจ้าสันเพชรที่7ครับ สันเพชรที่8แดงพระเจ้าตากน้ำเงินพระเจ้าเสือ เจาะ เทคลงอย่างมัด ดูศอกเสียบ พุ่งทางขวางกระตุก ตั้งกระแพงเสียบ ขวางหน้า ขวางหน้า เย้ ดู แม่ จะปักลูกพลอยยังไม่ได้ครับ สับ ทางด้านเจ้า คมเพชรเล็กครับ เสียบเพชรสันชัย แทงเพชรสันชัย โยกเข้าหาครับ มัดของเพชรเล็ก ศอก ลัดขวางตี ของเพชรเล็กเพชรสันชัยตี โบจกขบม ต้องขอขอบคุณครับคณะกรรมการวัดเจดีย์คีรีวิหารทุกท่านครับ กราบนมัสการขอบคุณท่าน อธิบดีสงฆ์ด้วยครับท่านพระครูและเจ้าวาดวัดเจดีย์คีรีวิหาร นะถือว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่วัดหนึ่งของ จังหวัดอุตรดิตถ์เราก็ว่าได้ครับ นะที่ ครั้งหนึ่ง ในหลวงรัชกาลที่5ครับเคยเสด็จมาที่ฝายหลวง แล้วก็เคยมา นมัสการพระบรมธาตุ นะฮะที่เจดีย์ นะครับบรมธาตุวัดเจดีย์คีรีวิหารนี้ครับเดิมชื่อวัดป่านะครับเพราะว่าที่นี่ นะมีแต่ป่า แล้วก็ฝายหลวงปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ นะฮะ ฝายหลวงที่ท่าน รัชกาลที่5เสด็จมานะครับ แล้วก็วัดนี้ก็เคยเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า นะครับพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะครับ ซึ่งเป็น พระโอรสของ รัชกาลที่ 4นะครับท่านเคยมาประทับที่นี่ เลี้ยงลง อาวุธนะอาวุธ หยิบเพชรสัญชัย สับศอกของเพชรเล็ก ศอกไล่อุ้มตี เพชรสัญชัยกระตุกมาตีคมเพชรเล็กเพชรสัญชัยตี ตีอัดมุมครับ โยกเข้าหาแทงเพชรสัญชัย แทงเพชรสัญชัย สับ เพชรสัญชัยตีคมเพชรเล็ก ตีเพชรสัญชัย สับศอกเพชรสัญชัย ขวางตีคมเพชรเล็ก ตีเพชรสัญชัยคมเพชรเล็ก ตีเพชรสัญชัย เอาละครับเอาละครับ แรงขึ้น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 ครับ โยกเข้าหาหลุดแข้งขวาโต้สิครับ หลุดมาก็โดนทำโทษเสียบเพชรสัญชัย ขวางหน้าเพชรสัญชัยเสียบคมเพชรเล็กแทงเพชรสัญชัย สับศอกไปนะ โอ้โหเต็มปลายคางครับ โอ้โห แม่เต็มปลายคางครับ